หกนาฬิกาแปดนาทีเราพักกันสักครู่เฮ้ยน้องมากินเหล้ากันกินกันสักพักเฮ้ยน้องทำไมพูดเงี้ย เอาจอบครับเอาจอบฟาดตายเลย
โอ้ย
แล้วมาทำไมตรงนี้ก็เขาเอาศพใส่กระสอบปุ๋ยมาทิ้งน้ำฮะ
โอ้โห
วันนี้ไม่มัดผมแล้ว ปล่อยผมไปเลย จะลุยแค่ไหนไม่กังวลซันซิลสูตรใหม่ ผสานสามส่วนผสมทรงคุณค่า รวมเป็น Active Infusion ให้ผมคืนทรงสวย จัดทรงง่าย หอมนาน ผมสวยไม่ต้องมัดซันซิลสูตรใหม่
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับสำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้องค์การมหาชน ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือโครงการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้สร้างสรรค์ในรูปแบบการท่องเที่ยวเชิงความรู้ มุ่งพัฒนาผู้ประกอบการและบุคลากรในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวให้พร้อมมุ่งสู่ระบบนิเวศการท่องเที่ยวใหม่ที่มีคุณค่าสมดุลและยั่งยืนพร้อมรองรับนักท่องเที่ยวคุณภาพจัดนำร่องในพื้นที่จังหวัดลำปางเป็นแห่งแรก
ทางสบรนะครับก็เป็นหน่วยงานที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการบริหารจัดการและพัฒนาองค์ความรู้เนี่ยนะครับทำในเรื่องของคอนเทนต์ต่างๆขึ้นมาในพื้นที่นำร่องนะครับก็อาจจะมีการพัฒนาเรื่องของปราชญ์ท้องถิ่นให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้เข้าไปร่วมเรียนรู้กับคนในท้องถิ่นได้มากขึ้นนะครับต่อยอดในเรื่องของการท่องเที่ยวในเมืองรองนะครับแล้วก็ unseen ต่างๆต่อไปนะครับ
เหนื่อยๆแบบเนี้ยต้องนี้ท็อปสิบโฉมใหม่ ถั่วจัดเต็มเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ช็อกโกแลตเข้มข้นไอศครีมเนื้อเนียนนุ่มเติมความสุขแล้วลุยต่อท็อปสิบโฉมใหม่ ยี่สิบบาทต้องลอง
ปัญหาผมขาดร่วง ลืมไปได้เลย ช่วยจัดการด้วย ใหม่ Dove Micellar Vitamin Booster Boost ด้วยวิตามินสูตรเข้มข้นผสานใน micellar ช่วยบำรุงตั้งแต่โคนจรดปลาย Boost ผมดูแข็งแรง ช่วยลดขาดร่วง ช่วยลดเปราะขาด Dove Micellar วิตามิน
เติมคุณค่าให้เช้าที่ดี ด้วยโปรตีนจากไวตามิล ยาย ให้ผมช่วยนะ เริ่มต้นสิ่งดีๆ เติมโปรตีนจากไวตามิลกายพร้อมใจพร้อมเราทำได้
วันนี้วันเกิดน้ำแร่นี่ เราทำอาหารเซอร์ไพรส์น้ำแร่กันไหม ดี เรายังขาดอะไรอีกไหมนะ อ๋อ